โอ้โหนี่เห็นไหมข้างหลังนี่ไร่กว่าขายอยู่สามล้านกว่าบาทโคตรคุ้มเลยเจ้าของลดราคามาให้แล้วนะบ้านพร้อมสวนภูเขานี่รอบด้านเลยอยากรู้จะเป็นยังไงตามผมบอยสิทธิ์ราชมาคุ้มยังไงก็คุ้มตามมาคุ้มคนซื้อไม่ได้คุ้มคนขายยังไงก็ไม่เสียเงินฟรีแน่ตามมาเลยครับ ผมบอกให้แป๊บหนึ่งนะนี่ อ่ะข้างหลังนี่ใครเข้ามาชมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อยแล้วกันเป็นบ้านพร้อมสวนนี่ให้ดูรอบด้านก่อนติดถนนลาดยางด้วยนะพี่แกรถมาเป็นหลายแสนเหมือนกันนี่ติดถนนลาดยางนี่ดูข้างข้างหลังภูเขาผมนี่เห็นไหมอ่ารอบด้านเลยนี่โอ้โหเพื่อนบ้านเพียบเลยไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อยแล้วกันเดี๋ยวผมกลับกล้องก่อนนะอ่าใจเย็นๆนี่ตามมาปึ๊บนี่ครับสวยฝากพิมพ์สวยให้หน่อยแล้วกันนะครับ อ่ะนี่ อ่านี่นี่นี่ใครว่าสวยฝากพิมพ์สวยหน่อยอ่ะเดี๋ยวเราไปทักทายเจ้าของใจดีกันหน่อยในระหว่างท่านผู้ชมกันเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับคุ้มค่าเชื่อผมที่ว่าคุ้มไปเตรียมกระดาษไปเตรียมปากกามาแค่ชมก็คุ้มแล้วข้างในโอ่งโถงสูง เรียกว่าของแถมเพียบเลยอ่ะไปคุยกันพี่ครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับพี่บอย
บ อ่าแนะนำตัวสักหน่อยทีครับพี่ครับ
ก็มนครับผมเจ้าของบ้านครับผม
สวัสดีครับพี่มนต์ครับ
ครับสวัสดีครับ
เขาเรียกว่าบ้านทรงอะไรพี่
บ้านตรงนอริกครับผม
ทรงนอร์ดิกนะครับ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเนี่ยตอนนี้ เอฟ ซี เข้ามาชมพี่ไลฟ์สดเต็มไปหมดเลยนะครับใครอยากได้บ้านหลังเนี้ยเตรียมเลยเปิดหูฟังไปกับพร้อมอ่าพร้อมผมเลยเปิดตาฟังไปกันเลยใครอยากได้นะ หนึ่งไร่กว่าใช่ไหมพี่
ใช่ครับหนึ่งไร่กว่าๆครับหนึ่งไร่สามสิบสองตารางวาครับ
อ่ะผมเรียกว่าหนึ่งไร่กว่า
ครับผม
มีรั้วรอบขอบชิดอ่า
นี่
บ้านหลังนี้พี่อยู่ที่ตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไร
เอ่ออยู่ตำบลพังตู่ครับผมอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีครับ
เอาท่านผู้ชมช่วยผมหน่อยสิเมตตาผมหน่อยพิมพ์มาหน่อยนะครับตำบลพังตุ
ครับผม
อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีพี่มนต์มันไกลกรุงเทพไหม
ประมาณร้อยโลครับ
ร้อยกิโล
ร้อยไม่เกินร้อยเจ็ดโล จาก เอ่อพระรามสองนะที่ผมคิดตั้งมาจากพระรามสองมาที่บ้านผมครับ
ก็ไม่ถึงสองชั่วโมงสิพี่มนต์
ไม่ถึงครับชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วครับ
อ่าโอ้โหคนชมพี่สี่ร้อยกว่าคนอ่ะง่ายๆเลยหนึ่งไร่กว่าอยู่ท่าม่วงกาญจนบุรีห่างจากกรุงเทพร้อยกว่ากิโลนิดๆวันเมื่อก่อนพี่ขายสี่ล้านกว่า
ครับ ครับ ครับผม
แรกๆพี่ขายสี่ล้านกว่า
ครับ
แล้วเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วสามล้านปลาย
ใช่ครับผม
สามล้านเท่าไหร่นะพี่
สามเก้าเก้าครับ
เกือบสี่ล้านอ่ะ
ใช่ครับผม
มาวันนี้เศรษฐกิจมันแย่เศรษฐกิจมันห่วยเอาตรงๆกันเลยพี่
อ่า อืม
วันนี้พี่มนต์ขายเท่าไหร่
สามเจ็ดถ้วนครับผม
สามล้านเจ็ดอ่ะเดี๋ยวให้รถไปก่อนไปเลยครับไปเลย
ใช่ครับผม
อ่ะพี่มนต์ไปยืนตรงนี้ก็ได้ครับอ่าอยู่ในชุมชนเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมก็รอบๆก็จะเป็นเพื่อนบ้านหมดเลยครับผม
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตหมุนให้ดูก่อนนี่ข้างหน้าเป็นภูเขานะครับภูเขา เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านรอบด้านเลยอ่าดูรั้วเอาละกันพี่
ครับผม ครับผมจะเป็นรั้วคาวบอยครับพี่
ข้างในเนี่ยพี่มนต์มีกี่ห้องนอน
สามห้องนอนครับผม
สามห้องนอน
ใช่ครับ
อ่ะกี่ห้องน้ำ
สองห้องน้ำครับผม
สวยมากเดี๋ยวเราไปดูกันใครอยากไปดูฝากพิมพ์มาหน่อยว่าอยากไปดูกับผมละกันเดี๋ยวให้พี่มนต์พาดูให้ละเอียดเลยนะครับ
ครับผม ยินดีครับ
ผมถามพี่มนต์ตรงๆเลยแบบไม่อ้อมค้อมไม่ยืดเยื้อไม่เว่นเวอร์เอาวันนี้ไปคลิปแบบกระชับกระชับสั้นแต่ได้ใจความแล้วก็โดนใจผู้ซื้อถูกใจผู้ขายพี่ขายทำไม
ครับ โอ้โห <laughs> ก็เรื่องเศรษฐกิจครับผมหนี้สินรุงรังนี่แหละครับ ก็คือด้วยอ่านี่แหละ อะไร
เศรษฐกิจมันแย่
เป็นภาระที่เราต้องรับผิดชอบ
อ่าเอาพูดกันแบบไม่ต้องอ้อมเลย
ใช่ครับ
ปัญหาเศรษฐกิจ
อันนี้พูดแบบไม่อายเลยพี่
อ่าสร้างเสร็จได้ประมาณปีกว่าๆ
ใช่ครับปีกว่า ปีตั้งแต่ประมาณสิงหาเดือนไอยปีหกหก
พี่แทบไม่ได้นอนเลย
ก็มาบ้างครับ
อ่ามานานๆมาครั้งหนึ่ง
ครับมาทีก็สองวันหนึ่งคืนสามวันสองคืนอะไรอ่ะก็กลับ
อ่า
ครับผม
เดี๋ยวหลบรถก่อนนี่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 
ใช่ครับ
มันมีปัญหาเศรษฐกิจเลยต้องขายเอาก็แบบตรงๆไม่ได้อ้อม
ใช่ครับ
ไม่ได้สร้างเพื่อขายสร้างเพื่อความเพราะว่ามันเดือดร้อนใจ
ได้ครับ
อ่าพูดกันอย่างนั้นเลยเดี๋ยวพี่มนต์พาไปเดินชมหน่อย
ได้ครับผมเดี๋ยวเลยครับผม
อ่านี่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 ลดราคามาให้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะต้องถามเบอร์พี่เขาให้อย่างละเอียดท่านผู้ชมฝากเตรียมจดหน่อยละกัน
ครับผม
พี่น้ำเคยท่วมไหม
ไม่มีประวัติครับไม่เคยมีเลยครับ มาอยู่ตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่ก่อนซื้อแล้วปัจจุบันก็ไม่เคยท่วมครับ
เอาง่ายๆเมื่อก่อนพี่เป็นคนพี่อยู่จังหวัดอะไร
ผมจริงๆเนี่ยเป็นคนที่บึงกาฬแต่ว่าไปทำมาหากินที่เอ่อกรุงเทพพระรามสอง
บึงกาฬ อ่า แล้วก็มาซื้อที่เปล่า
ใช่
แล้วก็สร้างไว้
ใช่ครับผม
อ่าอันนี้ที่มาที่ไปของพี่เขานะครับอ่าท่านผู้ชมชอบไหมล่ะนี่
ใช่ครับ ก็
ผมว่าผมชอบนะเพราะว่ามันสูงโล่งโปร่งแล้วเฟอร์นิเจอร์พี่ให้หมดเลยใช่ไหม
อ่าที่เห็นในเฟรมกล้องพี่บอยให้หมดเลยครับ ไม่มีอันไหนขอไม่ได้เอาอันไหนขนกลับ
อ่า อ่ะแล้วก็ยังติดองค์ติดแอร์ให้แล้ว
ครับผม ใช่ครับผม
พี่หน้าบ้านพี่เนี่ยหันหน้าออกมาเนี่ยถนนเนี่ยเรายืนอยู่ลาดยางในทิศอะไรพี่
อ่าทิศใต้ครับผม
ทิศใต้
เราหันหน้ามาบ้านเราหันหน้าไปทิศใต้ครับผม
อ่า
ครับผม
เดี๋ยวพี่พี่มนต์ยืนอยู่เฉยนะฮะเดี๋ยวผมจะหันตามพี่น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 ี่
ครับผม ครับผม อันนี้
หันหน้าเข้าภูเขาเลย
ใช่ผมก็จะเป็นทิศใต้ครับผม
น้ำประปามีใช่ไหมพี่
มีครับประปาน้ำไฟอินเทอร์เน็ตมีครับผม
ผมดูสายนะ
ใช่ครับ
สายไฟแรงสูงอ่าสายไฟแรงต่ำมีโคมไฟถนนมี
ครับผม ครับ
ประปามีอินเทอร์เน็ตมี
มีครับผม
สัญญาณมือถือมี
จะมีครบถ้วนครับผม
นกกาเหว่าก็มีนะพี่นะ
<laughs> นกเยอะ
นี่ ร้องกระงมเลยนะครับอ่าท่านผู้ชมชอบไหมล่ะอยู่ที่ท่าม่วงกาญจนบุรี
ครับผม
หมดเนี่ยสามล้านเจ็ดหนึ่งไร่กว่า
ใช่ครับ
พื้นที่ใช้สอยบ้านประมาณกี่ตารางเมตรพี่
เอ่อร้อยสี่สิบสามตารางเมตรครับผม
ท่านผู้ชมพิมพ์มาหน่อยผมอยากได้เลขวันนี้นะ ร้อยสี่สิบสามตารางเมตร
ใช่ครับผม
อ่าพิมพ์มานิดนึงหนึ่งสี่สามเผื่อมีโชคมีลาภอ่าถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเนี่ยยังเหลือเงินอีกเอาพูดง่ายๆเลยนะครับ อย่างนี้คนเขาไปเข้าแบงค์ได้ไหมพี่
ได้ครับผม
แต่เราไม่ได้เข้าให้เพราะเราเข้าไม่เป็น
ใช่ครับ เพราะว่าเราไม่มีความรู้ทางนี้เลย
ไปเข้ากันเอง
ใช่ครับ
อย่างคนชอบหลังนี้พี่วางจองเท่าไหร่
เอ่อด้วยราคานะครับ ประมาณสองแสนครับผม
สักเดือนหนึ่ง
ครับผมก็เดือนหนึ่งก็ทำเรื่องได้เลย
อ่า
ก็ก็ทำเรื่องกู้อะไรได้ครับผมแต่ว่า
โฉนดคุดแดง
ใช่ครับคุดแดงครับผม
กี่ผืน
อ่าผืนเดียวเลยครับผม
หนึ่งผืนเต็มๆเลย
ใช่ครับผม
คุดแดงด้วยอ่าไปเดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันอย่างละเอียดเลยแต่ก่อนจะไปในนั้นนะท่านผู้ชมฝากพิมพ์มานิดนึงนี่
ใช่ครับ
บ้านเลขที่พี่เขาใครว่าบ้านใครเรียกว่าเลขที่สวยมั่งรู้สึกมันเป็นเลขอะไรนะพี่
เอ่อหนึ่งหกแปดครับผมก็อย่างเขาว่าดีครับเป็นเรียกมงคลของคนจีนแล้วก็เลยเออเราก็เห็นว่ามันสวยด้วยครับ
เลขแข็ง
ใช่ครับผม
หนึ่งหกแปดหมู่แปดบ้านนี้ดีอยู่แล้วรวยอ่าหนึ่งหกแปดหกแปดอ่าหมู่แปดตามความเชื่อนะท่านผู้ชมอ่าเชื่อใครเชื่อมันนะครับอ่าพอมาถึงตรงนี้แล้วพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
อยากได้เบอร์พี่มนต์ก่อนที่จะเข้ารั้วบ้าน
อ๋อได้ครับผม
ขอช้าๆหน่อยพี่
ก็เบอร์ผมเองนะครับโดยตรงเลยก็ศูนย์เก้าแปดครับ สองเก้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งหกครับผม
อีกสักรอบสิครับพี่
อ่าศูนย์เก้าแปดครับผมสองเก้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งหกครับผม
อา
โทรติด่ต่อได้ตลอดเลยครับผม
โทรนัดได้ตลอดเลย
ใช่ครับผม
อ่ะโอเคใครสนใจยังไงก็โทรหาพี่เขาได้ตลอดเวลาเลยละกันนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นถนนทางเข้าบ้านใช่ไหมพี่
ใช่ครับอันนี้ถนนทางเข้าบ้านครับก็กว้างประมาณสี่เมตร
อ่า เป็นถนนที่เชื่อมต่อจากถนนลาดยางเข้าบ้าน
ใช่ครับผม
พี่มีจัดสวนไว้ให้ด้วยเลย โอ้เพื่อนบ้านรอบด้านเลยนะครับ พี่มนทวนนิดนึง เอฟ ซี เขาใจดีเขาพิมพ์มาให้พี่อ่ะนะใช่เบอร์นี้ไหม ศูนย์เก้าแปด สองเก้าหนึ่ง เก้าห้าหนึ่งหก
ใช่ครับผมถูกเลยครับผม
อ่า
ครับผม
ศูนย์เก้าแปด สองเก้าหนึ่ง เก้าห้าหนึ่งหกนี่เบอร์พี่มนโดยตรงเลย
ใช่ครับผมโทรได้ตลอดเลยครับผม
อ่ะตรงเข้าไปนี่เป็นโรงจอดรถใช่ไหมพี่
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นโรงจอดรถจริงๆจอดได้ประมาณสามคันครับผมด้วยที่ผมบอกเบื้องต้นว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีครับผมค้าขาย
สามคัน
มันไม่ไหวหลายๆร้านผมว่ายุบผมก็เอาของมาไว้ที่นี่
ของที่เราขาย
ใช่ครับเมื่อก่อนขายมันมีหลายที่หลายสาขาอะไรเงี้ยครับผม
เรียกว่า อ๋อก็เลย
ตอนนี้ก็เหลือแค่ไม่กี่สาขาที่
ตอนนี้เลยเอาของที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยมาฝากเก็บไว้ก่อน
ครับ ใช่ครับก็เลยดูไอ้นี้หน่อยครับผม
อ่า ในโรงจอดรถ
ใช่ครับ
อ่าฝั่งขวาพี่ก็คือสวนนี่
ใช่ครับ
ฝั่งซ้ายพี่ก็คือสวนนี่ดูบรรยากาศนะครับท่านผู้ชม
ครับ
มองออกมาจากประตูรั้วนี่ก็จะคือจะเป็นลักษณะภูเขาเลยนะครับหน้าหันหน้าทิศทิศใต้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับทิศใต้ครับผม
นี่คือทิศใต้นะผู้ชมอ่าทุกทุกคนทิศใต้ส่วนอันนี้เป็นสวน
ครับผม ครับผมอันนี้จะเป็น ทิศตะวันตกฝั่ง
อ่าเป็นสวนทั้งหมดเลยนี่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 
ใช่ครับ ผมจะเน้นสวนครับ
อ่า ทีนี้ ราคาเนี่ยตอนนี้พี่ลดมาเหลือสามล้านเจ็ดละจากตั้งที่ล่าสุดคือสามจุดเก้าเก้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่าโอนเอายังไงพี่
ก็คือช่วยหน่อยแล้วกันก็คือก็เลยคิดว่าเออเราลดมาให้แล้วก็ให้ คนซื้ออะออกค่าโอนเองครับผม
ค่าซื้อให้ผู้โอนช่วยออกอ่าผู้ผู้ซื้อช่วยหน่อย
อ่าใช่ครับผม
ออกค่าโอนให้หน่อยละกัน
ใช่ครับ
อ่าพูดกันง่ายๆอย่างนั้นเลย
เพราะว่าก็ อย่างที่เราเพราะว่าปรับราคาลงมาก็เยอะพอสมควร
อ่ะเมื่อกี้เน็ตมันหลุดนะพี่นะเน็ตมันก็ตกเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดซ้ำนิดนึงว่าที่ของพี่มนเนี่ยเป็นเจ้าของโดยตรงเนี่ย
ใช่
หนึ่งไร่กว่าๆนะครับอ่าโฉนดคุดแดงอยู่ที่ตำบลพังตุ
ครับ
อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีห่างจากกรุงเทพหนึ่งร้อยกิโลกว่าห่างจากตัวจังหวัดอ่าตัวตัวอำเภอท่าม่วงสักสิบยี่สิบกิโล
ครับผม ยี่สิบกิโลครับผม
อ่า
ครับผม
ขายหนึ่งไร่กว่าพร้อมบ้านพร้อมที่ดินเนี่ย สามจุดเจ็ด ล้านปีที่แล้วต้นปีพี่ขาย
ครับผม
สี่จุดห้า มาปลายปีลดเหลือ สามจุดเก้าเก้าตอนนี้เอา
ครับ ใช่ครับ
สามจุดเจ็ด พอแต่แลกกันคือผู้ซื้อเนี่ยออกค่าใช้จ่ายในวันที่ไปโอนที่สำนักงานที่ดินให้หน่อยนะครับวางจองวางมัดจำเนี่ยให้เวลาหนึ่งเดือนวาง
ใช่ครับผม
สองแสน บาทอ่านี่คือข้อมูลตรงๆทั้งหมดนะครับนัดชมกับพี่เขาได้ตลอดเวลา
ครับผม ครับ ใช่ครับ
อ่าใครอยากจะมาตรงไหนยังไงได้ถ้าจะกู้เนี่ยก็ลองไปปรึกษาแบงก์ก่อนแล้วค่อยมาวางเงินนะครับอย่าเพิ่งวางแล้วไปกู้มันจะลำบากนะครับไปปรึกษาแบงก์ก่อนว่าเอ้ย
อืม ได้ ครับผม
statement ของฉันสลิปเงินเดือนของฉัน สถานะการเงินของฉันพอกู้ได้ไหม
อืม
ถ้าแบงก์บอกว่าได้ ก็ค่อยรบกวนมาคุยกับพี่เขา
ใช่ครับ
อ่าเพราะว่ามันต้องวางสองแสนไงนะครับเพราะฉะนั้นมันมันมันจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นอันนี้ผมให้ข้อมูลโดยตรงเลยนะครับพี่มนต์น้ำท่วมไหม
ไม่ท่วมครับผม
ยังไงก็ไม่ท่วม
ไม่ท่วมครับผมรับประกันครับ
อ่ะ
แล้วก็ตามที่เข้ามาอยู่แล้วก็สอบถามอ่าก่อนหน้านี้ด้วย
อ่า
กับคนในพื้นที่ครับผม
ครับ พี่มนต์ก่อนเดินเข้าบ้านวันนี้ผมจะวนเวอร์ขอเบอร์พี่นิดนึงแต่ท่านผู้ชมฝากกดหัวใจพี่เขาสักคนละห้าดวงแล้วกันให้กำลังใจพี่เขาเอาพูดตรงๆแบบภาษาชาวบ้านเลยโดนพิษเศรษฐกิจกันทั่วทั่ว
ครับ
โดนพิษเศรษฐกิจทั่วทั่วไม่ต้องแปลไทยเป็นไทยนะครับจึงต้องขายพี่เขารักบ้านหลังนี้มากนะครับเขาอยู่พระรามสองนะครับมาซื้อที่ดินเปล่าแล้วจึงสร้างบ้านเสร็จพอสร้างบ้านเสร็จปีที่แล้วก็ได้รับผลกระทบจากปัญหาเศรษฐกิจพูดอย่างนั้นแหละพูดง่ายๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นช่วยกันเคาะให้กำลังใจพี่เขาหน่อยนะครับไม่จำเป็นพี่เขาไม่ขายหรอกใครเขาจะอยากขายสร้างมาเพื่ออยู่สร้างมาด้วยความรักไม่ได้สร้างเพื่อขายนะครับมันมีความผูกพันแต่ด้วยพิษเศรษฐกิจเนาะอ่ะเราไปดูในบ้านกันพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผมเดี๋ยวเลยครับผม
อ่า พี่เดินบนทางผมเดินบนหญ้าแล้วกันนี่จะได้ดูบรรยากาศกันทั่วเลยนะครับมีรั้วให้นะมีรั้วให้หมดแล้วมีที่งอกด้วยนะ
ได้ครับ ใช่ครับ มีที่งอกด้วยครับรวมๆแล้วก็ ที่เราใช้สอยทั้งหมดเลยก็จะประมาณหนึ่งไร่หนึ่งงานครับผม
หนึ่งไร่หนึ่งงานเพราะมันมีที่งอกด้วยอ่าเดี๋ยวตามพี่เข้าไปครับพี่เดี๋ยวผมขออ้อมด้านนะด้านข้างบ้านหน่อย
ใช่ครับ ใช่ครับ ได้ครับผม
สูงเลยนะพี่นะหลังนี้
สูงครับผมสูงมากเลยประมาณเจ็ดเมตร
เมื่อกี้พี่มนต์บอกว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยสี่ร้อยเท่าไหร่นะ
สี่ร้อยเอ่อร้อยสี่สิบสามตารางเมตร
ไอ้หนึ่งหนึ่งร้อย หนึ่งสี่สาม
ใช่ครับผม
อ่าบ้านเลขที่หนึ่งหกแปด
ใช่ครับผม
หมู่แปด
ใช่ครับผม
อ่าเลขแข็งนะพี่นะ
ครับ
<laughs> ตามความเชื่อพี่
ครับผม
อ่า บางทีมันเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะนะครับนี่ต้นไม้ในพื้นที่นี่
ใช่ครับ
มีครบครัน
อันนี้เราก็ เว้นระยะห่างเผื่อทำอะไรได้ครับในพื้นที่ของเรา
พี่มนต์ก่อนเข้าบ้านเนี่ยผมถามพี่นิดนึงบ้านเราในกี่ห้องนอน
สามห้องนอนครับผม
สามห้องนอน
สามห้องนอนแล้วก็สองห้องน้ำครับผมแต่ละห้องนี้ห้องกว้างใหญ่มากเลยครับ
สามห้องนอน
ครับ
สองห้องน้ำ
ใช่ครับ
หนึ่งห้องโถง
แล้วก็มีห้องโถง
ห้องครัว
แล้วห้องครัวครับผมใช่ครับ
อ่าปักหมุดเหรอเออพี่ผมถามนิดนึงมันอยู่ใกล้กับอะไร
เอ่ออยู่ใกล้กับมันมีสองสถานที่นะครับที่อ่าอาจจะเนี่ยก็คือใกล้ๆกับเขาสูงแจ่มฟ้าห่างกันประมาณสองโลครึ่ง
ครับ
หรือว่าวัดเขาช่อง
วัดเขาช่องลม
อ่าวัดเขาช่องลมเนี่ยประมาณโลครึ่ง
วัดที่นี้โด่งดัง
อ่าครับผมอันนี้คือก็จะเป็นที่เขามาเที่ยวกันถ้าเกิดถ้าเกิดเอ่อวัดถ้ำเสือก็ประมาณสิบเอ็ดโล
อ่า อ่า อ่ะเอาง่ายๆอยากรู้อยู่ตรงไหนให้ปรึกษาโทรหาพี่เขาเสร็จแล้วปุ๊บ ทำการแอดบ้านสีเขียวเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวส่งพิกัดให้
อ่า อ่า ใช่ครับผมได้เลย
อ่าจะได้ไม่หลงกัน
ใช่ครับผม
อ่ะโอเคบ้านวิวสวยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตหมุนก่อนนะวันนี้ผมจะพูดเร็วนิดนึงเพื่อให้ข้อมูลที่กระชับนะครับนี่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 ดูโดยรอบเลยนะครับ
ครับผม
อ่าเพื่อนบ้านนี่ไม่ต้องนับเลยเพียบเลยนะครับถนนนี่ไฟทางสว่างตลอด
ใช่ครับมีโซลาร์เซลล์ตลอดทาง
น้ำไม่ท่วม
ครับผม
ขโมยมีไหมพี่
ไม่มีครับตั้งแต่มานะผมก็ไม่ค่อยได้อยู่ก็ไม่มีอะไรหายนะครับ
อ่า
ครับผม
คือขโมยบางทีเขาก็
แต่ว่าถ้าแต่เรามีกล้องแต่ไม่ใช่ว่าเอ๊ะเอ่อทำไมต้องติดกล้องมันก็ไว้ดูบ้านนะเนาะไว้ดูเวลาเราไม่มาเราก็เป็นห่วงคิดถึงอะไรเงี้ยครับ
อ่า ติดกล้องเพื่อดูความเคลื่อนไหว
ใช่ใช่ครับ
อ่าไม่ได้ติดกล้องเพื่อดูความปลอดภัยนี่อ่ะพี่เดี๋ยวเราไปดูในบ้านกัน
ครับ ครับผม
วันนี้ผมจะถามเบอร์พี่เยอะละอ่า
ครับผม
พี่ยืนหน้ากล้องผมนิดนึง
ได้ครับผม
ท่านผู้ชมเห็นถามกันมาเยอะเลยเนี่ยใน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 แอปสีดำเนี่ย
ครับ
อ่าขายตารางวาแล้วเท่าไหร่เอาพูดง่ายๆหมดเนี่ยไร่กว่ารวมบ้าน
ใช่ครับ
สามล้านเจ็ด
ครับ
อ่าสามล้านเจ็ด อ่ะพี่มนต์พูดเบอร์พี่อีกครั้งหนึ่ง
ก็ศูนย์เก้าแปดครับผมสองเก้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งหกครับผม
อีกรอบหนึ่งพี่
อ่าศูนย์เก้าแปดครับผมสองเก้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งหกก็โทรติดต่อผมได้ตลอดเลยครับผม
อ่า โทรนัดโทรชมได้ตลอดเลย
ได้ครับผม
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูครับ
ผมก็ลืมบอกว่าอย่างหน้าบ้านเราเนี่ยติดถนนเนี่ยกว้างนะครับประมาณสามสิบเก้าเมตรถึงสี่สิบเมตรเลย หน้าบ้านเรา
เนี่ยนะพี่ ถนนลาดยางอะนะ
ใช่ครับที่เราติดถนนลาดยางครับหน้าบ้าน
อ่าโอ
พื้นที่ที่ดินเรากว้างครับ
ครับผมอ่าอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนี่นี่นี่ทางเข้าบ้านนะครับ
ครับ
สูงโปร่งเป็นสง่าเลยนะพี่นะ
ใช่ครับ
อ่ะพี่มนต์พาเข้าไปเลย
ครับผมเชิญเลยครับผม
อ่าโอเคนี่นี่นี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึง นี่เข้ามาปุ๊บนี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน้าบ้าน เนี่ย มีโซฟา
ครับผม
ข้างบนนี่
ค่อยๆยิบอิน
อย่างสูงเลย อ่านี่นี่ดูฝ้า
ครับ
ฝ้าเป็นฝ้าสเต็ปฝ้าหลุมหมดเลย
ใช่ครับ
นี่นี่นี่อันนี้ภายในบ้านนะพี่นะ นู่นห้องโถง
อย่างป้ายที่ผมทำสูงประมาณสามเมตรยี่สิบเลยปกติเขาจะทำกันแค่สองเมตรแปดสิบ
อ่า
ผมก็เน้นลงโล่งโปร่งลมผ่านอะไรเงี้ย
ครับพี่มนอย่างเงี้ย สมมุติคนสนใจเนี่ยนะชมกับพี่วันไหนได้บ้าง
ก็คือได้ทุกวันครับเพราะว่าแต่แค่นัดอ่าล่วงหน้าผมก็ถ้าแบบเร่งด่วนอ่ะขอสองชั่วโมง
สองชั่วโมง
หรือว่าโทรนัดเป็นอ่าอีกวันนึงนะก็ยิ่งสะดวกครับแต่ถ้าแบบเร่งด่วนจริงๆก็สองชั่วโมงได้ครับผม
อ่ะโอเคครับผมนี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับภายในบ้าน
ครับผม ครับ
นี่นะนี่นะใครว่าสวยฝากพิมพ์สวยหน่อยแชร์ให้เพื่อนดูหน่อยเอาพูดภาษาชาวบ้านเลยช่วยพี่เขาด้วยแล้วกันอ่าช่วยในการซื้อขายกันหน่อยแล้วกันเนาะคนเรามีความทุกข์เมื่อหมดทุกข์แล้วเราก็ได้ พ้นทุกข์อ่าเราก็ได้อานิสงส์ตรงนั้นกันด้วยนะครับนี่สองห้องนอนคงไม่เข้าไปดูเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
อ่าเพราะพี่เก็บของไว้ด้วยนี่นี่นี่มีสองห้องนอนยังกว้างอ่ากว้างยังโถงเลยนะครับ
ครับผม
อ่าสวยไหมล่ะถ้าคิดว่าสวยก็พิมพ์มานี่นี่ท่านผู้ชมผมโชว์เนี่ย เห็นไหมเห็นหน้ากล้องไหมเห็นอะไรภูเขาไหม มองออกไปมีภูเขานะครับภูเขาอยู่ข้างหน้าอย่างสวยเลยเห็นไหมว่าสวยไหมล่ะอยู่ในบ้านเนี่ย ชะโงกหน้าออกไปเห็นภูเขาอย่างนี้เลยอ่าสนใจยังไงก็นัดชมกับพี่เขาได้ตลอดเวลาเลยละกัน สามจุดเจ็ด ล้านค่าโอนขอให้เป็นของผู้ซื้อหน่อยละกันนะครับอ่ะลองดูลองดูลองดูนี่นี่มุมนี้ก่อน อ่ะนี่สวยปะล่ะอ่ามามุมนี้หน่อยละกันที่ไหนเหรออยู่ท่าม่วงกาญจนบุรีครับ ท่าม่วงกาญจนบุรีพื้นที่หนึ่งไร่กว่าพร้อมบ้านขายในราคา สามจุดเจ็ด ล้าน
ครับผม
บ้านสร้างเพื่ออยู่โอ้โหห้องนี้นี่
อันนี้จะเป็นห้องใหญ่ครับก็สี่เมตรคูณห้าเมตรเลยครับ
อลังการมาก
ผมความกว้างแล้วก็สูงสามเมตรยี่สิบ
อ่าอลังการมากครับพี่สูงสามเมตรยี่สิบใช่ไหม
ครับ ใช่ครับผม
อ่าโอเคถือว่าเป็นบ้านที่อยู่ได้อย่างมีความสุขแล้วกันผมว่าคุ้มอ่ะไม่ได้เชียร์พี่ขายหรอกคุ้ม
ใช่ครับ
เฟอร์นิเจอร์พี่ก็ให้หมดเลย
ใช่ครับที่ในเฟรมกล้องพี่พี่บอยอ่ะแล้วก็จะมีข้างล่างจะมีโต๊ะสนุกผมก็แถมให้ด้วย
ให้โต๊ะสนุกด้วย
ใช่ครับ
โอ้พี่มีเคาน์เตอร์ครัวด้วยเหรอ
นี่ครับก็เคาน์เตอร์ครัวก็เนี่ยครับ
โอ
คือใช้งานน้อยมากครับก็อย่างที่บอกผมมาก็ทีวันสองวันก็กลับแล้วครับ
้ คือแทบไม่ได้อยู่
ใช่ครับ
อ่าตั้งใจสร้างอยู่แต่ไม่ได้อยู่เท่าไหร่นี่
ใช่ครับ
ดูในครัวมีคนร้องขอมาเยอะ
ครับ ก็รู้ ก็ทำซิงค์ทำบาร์ให้ด้วยครับ
อ่านี่มีเคาน์เตอร์มีอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
มองออกไปข้างหลังบ้านนี่
ใช่ครับก็จะมองไปถนนถนนอันนี้ถนนหลักของน้ำประปาที่จะไปท่าม่วง
อ๋อมีคลองน้ำด้วย
ที่มีรถวิ่งอยู่นั่นนะครับ
อ่าโอ้โหพี่ถือว่า work เลยนะ
ครับผม
ท่านผู้ชมว่าคุ้มไหมล่ะถ้าคุ้มฝากพิมพ์ว่าคุ้มหน่อยแล้วกันถ้าใครว่าคุ้มเนี่ยแอปสีดำเนี่ยแอปสีแดงแอปสีฟ้าเนี่ยคุ้มฝากพิมพ์คุ้มหน่อยอ่าแต่ผมว่ามันคุ้มอ่ะเพราะว่าบ้านยังสะอาดยังสะอ้านแทบไม่ได้อยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันรองรับคนที่อยู่ในครอบครัวใหญ่ได้สบายสบายเลยอ่า
ใช่ครับผม
โอ้ท่านผู้ชมเข้ามาชมของพี่มนต์เต็มเลยไม่เป็นไรนัดชมกับพี่เขาได้เลยนะครับ
ครับผม
อ่ะมาถึงตรงนี้พี่ขอเบอร์อีกรอบหนึ่ง
ได้ครับก็สามารถติดต่อผมได้นะครับศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง หกครับผม
ศูนย์
เก้า แปด สอง เก้า หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง หกครับผม
อ่ะเดี๋ยวขอชมหลังบ้านหน่อยพี่
ได้ครับผม
อ่าไป
อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำสองห้องน้ำ
อ๋อนี่เป็นห้องน้ำ
ใช่ครับผม
ห้องน้ำคงไม่ไปดูหรอกพี่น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 ี่
ครับผม
แยกโซนเปียกแยกโซนโซนแห้ง
ใช่ครับ
อ่านี่นี่
อันนี้ก็จะลมข้างหลังก็ช่วงนี้ลมก็จะเข้าหลังบ้านหน่อย
โอ้โหลมพัดโชยนะพี่นะ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นหลังบ้าน
นี่นี่นี่ อ่ารอบด้านรอบด้านรอบด้าน
ก็คือทำพืชสวนครัวได้เยอะเลยครับ
ทำปลูกต้นไม้ต้นไม้ได้เยอะเลย
ได้ครับผม
มันจะคุ้มกว่าถ้าเรามาชมด้วยตัวเอง
ใช่ครับผม
อ่ะพี่เดี๋ยวเราไป ข้างหน้ากันหน่อย
ได้ครับ
อ่าไปส่งท่านผู้ชมข้างหน้ากัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันนะครับ
ระวังขั้นบันไดนะพี่
ครับพี่อ่าขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจพี่เขากันนี่ เอาทางนี้ก็ออกได้เป็นระเบียงนี่โอ้สวยเชียวอ่ะ
ก็ตอนเช้าก็นั่งกินจิบกาแฟ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าบรรยากาศมันดีพี่
ครับผม
อ่ะพี่มนยืนเดี๋ยวเราไปส่งท่านผู้ชมหันหน้าเข้าบ้านกัน
ครับผม
ถือว่าสวยเลยนะครับ ขอบคุณมากสำหรับกำลังใจที่ให้พี่เขานะ นี่หันหน้าอย่างนี้เลย พี่มนมีอะไรอยากฝากบอกท่านผู้ชมสักหน่อยหนึ่งไหมครับ
ครับผมก็ เอฟ ซี ของพี่บอยท่านใดนะครับที่สนใจก็สามารถนัดโทรนัดเข้ามาดูได้นะครับหรือว่าบางทีไม่สะดวก หรือไม่ให้ผมเข้ามาเนี่ยผมก็มีคนดูแลครับก็จะคือเขาเรียกว่าคนที่รวยรดต้นไม้ดูแลความสะอาดให้ก็เข้ามาดูได้ครับผมหรือว่าให้ผมมาดู นัดผมเข้ามาดูได้ตลอดครับผม
หน้าฝนน้ำไม่ท่วมมีคนเพิ่งถามมานะครับสบายใจได้
ครับผม
ผมทวนก่อนผมลงไลฟ์นะบ้านหลังนี้บนพื้นที่หนึ่งไร่กว่าพูดซ้ำซากนิดนึงเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ข้อมูลทั้งหมดหนึ่งไร่กว่าโฉนดคุดแดง สามจุดเจ็ด ล้านค่าโอนผู้ซื้อขอให้ออกให้หน่อยนะครับพร้อมโอนบ้านนี้หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าตารางเมตรพื้นที่ดินหนึ่งไร่กว่านะครับอยู่ได้สบายสบายอยู่ที่พังตุท่าม่วงกาญจนบุรีนะครับอยู่ยังมีความสุขได้สบายสบายนะครับใคร
อ่าครับ
จดข้อมูลไม่ทันใครชมไม่ทันโทรหาพี่เขาได้อย่างเดียวนะครับใครชมไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูได้แล้วกัน
ครับ
อ่ะวันนี้ใกล้ตลาดครับใกล้ตลาดใกล้โรงพยาบาลใกล้โรงเรียนไปหน่อยเดียวก็ถึงแล้ว
ใช่ครับ
อ่ะโอ
เซเว่นก็ประมาณโลครึ่งครับ
โอเคถือว่าไม่ไกลมากครับ
เซเว่นก็มี ครับผม
อ่ะวันนี้สำหรับยี่สิบกว่านาทีเกือบครึ่งชั่วโมงก็ขอบคุณพี่มนต์มาก
ครับผม
ขอให้พี่มนต์ได้ขายได้ไวๆแล้วกันนะครับพี่ครับ
ได้ครับ
อ่าแล้วท่านผู้ชมยังไงก็สนใจก็ติดต่อพี่เขาโดยตรงได้เลย
ครับผม
ขอบคุณมากครับพี่คร
ขอบขอบคุณมากครับผมสวัสัดีครับผมครับ
บ